Our next guest is an Asian girl from Thailand, here to sing her single, LOVE. Please welcome Rainy Harris.
ชอบก็พูดเลยใช่ก็พูดเลย ไม่ต้องทำอ้อมค้อมให้ปวดหัว รู้ว่าขี้อายรู้ว่าขี้กลัว อะไม่กัดหรอกนะไม่ต้องน้อย อย่าเอาแต่จ้องแล้วก็ไม่จีบ อย่าเอาแต่คิดและทิ้งให้คอย เริ่มอารมณ์เสียหรือต้องให้อ่อยไม่ดีบอก จัดมาโอเวโอเวโออย่ามัวแต่คิดเยอะโอเวโอเวโออะก็ไม่รู้สินะ บอกให้เธอ รู้เลย คนอย่างฉันนะ รักมาก็รักไป ไม่กองเราบอกให้ แค่บอกว่ารักคงไม่ตาย อย่าคิดมากมายแค่รักคำเดียวพูดได้ปะ
ยิ้มอะไรของแก ตกลงเรื่องนั้นว่ายังไง นี่หนูที่สาวอุตส่าห์มาประชุมด้วยนะเนี่ย
โอ้โหคุณตาครับเขาเพิ่งกลับมาเมืองไทยก็ รอหน่อยสิครับ
ทำมันรู้ดีโถ่เอ้ย สงสัยไม่ได้เรื่องซะละมั้ง ป่านนี้ใจแอนตัดหน้าไปเรียบร้อยแล้ว
ขอโทษนะคะท่านประธานขออนุญาตค่ะ คือเรื่องคุณสุดาเนี่ยดิฉันไลน์ไปเรียนท่านแล้วก็คุณไตรแล้วนะคะ
ไลน์ว่าไง
คือจากที่เราประชุมกันคราวที่แล้วอะค่ะดิฉันก็โทรไปถามเรนนี่เขาบอกว่าคุณสุดาไม่สนใจโฆษณาตัวนี้นะคะ แล้วดิฉันไลน์ไปเนี่ยประมาณ2 อาทิตย์แล้วค่ะ
อะไรนะ
คืออย่างนี้ครับ คุณสุดากำลังเตรียมเรื่องฟ้องหย่าคุณสมัชชา ก็เลยไม่รับงานใหม่ทั้งหมดครับจนกว่าจะเคลียร์เรื่องส่วนตัวลงตัวครับ
เรื่องสำคัญเขาให้โทรไม่ใช่ให้ไลน์
ถ้าอย่างนั้น เราก็น่าจะมีหวังแล้วใช่ไหมคะไตร
แกรู้ว่าคุณสุดาถอนตัวทำไมถึงไม่บอกฉันให้ไตร
ก็ ผมเพิ่งมาอ่านทีหลังนะครับ แล้วคุณตาล่ะครับทำไมไม่อ่านล่ะครับ
ไอ้ไตร
จริงไหมล่ะคุณจงรัก
ไม่ต้องมาหาพวกเลย
ไม่เอาค่ะ ลิสาไม่อยากให้คนทะเลาะกันน่ะ
เอาเถอะค่ะอย่าเพิ่งเถียงกันค่ะตอนนี้ทราบมาว่ามีหลายบริษัทนะคะที่เขาไปเสนองานกับคุณปีเตอร์แล้วอะค่ะ
อย่างนี้ถ้าเขาตัดสินใจเลือกใครไปก่อนเนี่ยก็แย่สิครับ
นั่นน่ะสิครับคุณปีเตอร์เป็นคนทำงานไวด้วย
ถ้างั้น เราต้องรีบคิดงานนี้ออกให้เร็วที่สุดให้ไอ้บ้านั่นเลือกบริษัทเราให้ได้ครับ
ยังไงก็ต้องขอบคุณเธอกับเพื่อนมากๆเลยนะที่ทำให้ฉันเข้มแข็งขึ้น
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันน่ะเป็นคนสวยแล้วก็ใจดีค่ะ
<laughs> นี่เรนนี่ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ ที่ฉันเชิญเธอมาวันนี้ ฉันมีเรื่องอยากจะเตือนเธอเรื่องหนึ่ง
เรื่องอะไรเหรอคะ
เธอจำปาร์ตี้ธีมสีแดงคืนนั้นได้ไหม คืนที่เมย์เขาแฉเธออะ
จำได้สิคะใครจะไปลืมลง แหมเธอยังหาว่าฉันอะแฉเธอกลับอีก
ฉันเชื่อจ้ะว่าเธอไม่ได้ทำ
ก็ใช่นะสิคะใครจะไปมีรูปของเธอ กับสามีคุณได้ล่ะคะ เอ๊ะ หรือว่าคุณสุดาเป็นคนแฉเอง
อุ๊ยเปล่านะจ๊ะไม่ใช่ฉัน เพียงแต่ว่าฉันส่งรูปให้คนคนหนึ่ง
ส่งให้ใครเหรอคะ
เธอระวังเอาไว้ด้วยนะเรนนี่ ฉันว่าคนคนนี้ไม่ธรรมดา
ว้ายตายแล้วหยุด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  หมอนห้ามสองคนนี้แล้วนะคะไม่ฟังเลยค่ะหมอนบอกแล้วนะคะว่าคุณเนี่ยกำลังทำงานอยู่ห้ามรบกวนน่ะ
เล่นอะไรกันเนี่ย
ว่าแต่แกเนี่ยงานอ่ะคิดออกหรือยัง
ยังเลยว่ะ
นี่ค่ะ ดาเอามาเพิ่มให้
โอ้ นี่ ทำไมสีมันเยอะแยะแบบนี้ครับ ผมถามเลยเถอะว่าผู้หญิงใช้ทุกสีไหมเนี่ย
แหมคุณไรคะก็ไม่ได้ใช้ครบทุกสีหรอกค่ะบางสีก็ใช้บ่อยหน่อยบางสีก็นานๆใช้ทีแล้วแต่โอกาสนะคะ
คุณไตคะแต่ถ้าเกิดว่าแบบนี้ยี่ห้อนี้เนี่ยนะคะหมอนมีนะคะมีทุกสีทุกสไตล์ทุกไซส์และสีของหมอนมีสีพิเศษด้วยนะคะเป็นแบบว่าของแบบ season หน้าด้วยค่ะซื้อกับหมอนตอนนี้นะคะหมอนให้ผ่อนได้แล้วก็ดอกเบี้ย 0% ค่ะ สั่งเลยนี่ไงคะมี
คุณไตรคะ คิดอะไรอยู่เหรอคะ
ไอว่าโอเคนะ อยู่ว่าไงอะ
โอเคไหมครับเรนนี่
ก็ไม่รู้สิคะ จริงๆคุณเป็นเจ้าของเนี่ยไม่ต้องให้เรนนี่ดูก็ได้นะคะ
แต่ว่าคุณเป็นนางเอก แล้วตัวการ์ตูนก็น่าคุ้นๆอยู่นะ
ก็ ไม่รู้สิคะ แล้วแต่คุณเลยค่ะ
ก็ได้
สวัสดีครับคุณปีเตอร์
งานที่คุณส่งมา ผมว่า
บอกผมได้เลยนะครับ
ผมว่า
จะกวนประสาทถึงไหนเนี่ย บอกผมสักทีครับ
ผมว่าโอเคครับ
แสดงว่าคุณให้สยามโฆษณาเป็นคนทำใช่ไหมครับ
ครับ แต่ผมมีเงื่อนไขอยู่ข้อหนึ่ง
เงื่อนไขอะไรอีกวะ เงื่อนไขอะไรครับ
พระเอกที่จะมาเล่นคู่กับเรนนี่ ผมอยากให้คุณเล่นครับ โอเคไหม
ปากดีนะใช่ไหม ไม่รักก็ทิ้งไม่เห็นจะเป็นอะไร อย่าเปลืองเวลาทำเหมือนว่ายังมีใจ ไม่ต้องทำเหมือนเธอเป็นห่วงอย่ามาสงสารกันมันยิ่งปวดใจ เธอรักกับเขาทิ้งฉันแล้วไปไกลๆไม่ต้องมาแค่ว่าใครกำลังจะตายแต่วันนี้รักฉันไม่ลงก็ต้องเกลียดกันเลยเกลียดให้มันหมดถึงหัวใจ